สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ PICHORO นะคะวันนี้คุณอยู่กับเตยนะคะเราจะมาทำการเลือกกองไพ่นะคะหรือ Pick a Card นั่นเองนะคะในหัวข้อที่ว่าการลงทุนในช่วงนี้เป็นอย่างไรซึ่งจะมีผล 1-3 เดือนหลังจากวันที่คุณเข้ามาเลือกกองไพ่กันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยการเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่านะคะสำหรับสัญลักษณ์ของไพ่กองแรกนะคะ Ace of Swords ค่ะ หรือไพ่หนึ่งดาบนั่นเองนะคะ กองที่2ค่ะ Ace of Cups ค่ะหรือไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ กองไพ่ หมายเลข3นะคะ สัญลักษณ์ของเราก็คือ Ace of Wands ค่ะหรือไพ่หนึ่งไม้เท้านั่นเองนะคะ ลองตัดสินใจดูนะคะว่ากองไหนค่ะที่ดึงดูดความสนใจของคุณนะคะ เลือกหน้าไพ่ที่สวยที่สุดสำหรับคุณนะคะไพ่ที่คุณชื่นชอบที่สุดขึ้นมานะคะ เมื่อเลือกกันได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มการพยากรณ์กันเลยดีกว่านะคะสำหรับไพ่กองแรกนะคะ Ace of Swords นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะการลงทุนธุรกิจของคุณ การเงินความมั่นคงของคุณที่ผ่านมาในอดีตเป็นอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมา Ace of Cups ค่ะคุณเริ่มต้นการทำงานการทำธุรกิจนี้ด้วย passion นะคะ การใช้ศิลปะนะคะจินตนาการเข้ามาร่วมในเรื่องของการลงทุนตรงนี้นะคะ Justice ค่ะมีการจัดสรรนะคะเรื่องของเวลานะคะตารางงานนะคะการทำเอกสารสัญญานะคะ balance ชีวิตนะคะจัดการในเรื่องของธุรกิจได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะเริ่มต้นในสิ่งที่เป็น passion นะคะแล้วก็มีเรื่องของการใช้จินตนาการนะคะการสร้างสรรค์ผลงานนะคะแล้วก็ทำออกมาเป็นรูปธรรมที่เห็นเป็นเหตุเป็นผลด้วยนะคะมีเอกสารสัญญาที่ชัดเจนมีตารางงานที่ชัดเจนก็ถือว่าคุณทำได้ดีมากทีเดียวสำหรับการเริ่มต้นที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วในปัจจุบันนะคะหน้าที่การงานนะคะ ความมั่นคงทางธุรกิจของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ The Moon ค่ะ ช่วงนี้เริ่มเหงาๆแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ บางครั้งบางทีนะคะ ที่คุณเริ่มต้นอะไรด้วย passion นะคะ หรือจินตนาการเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวเงินสักเท่าไหร่นะคะ มาดูไพ่ใบต่อมานะคะ The Devil ค่ะ โอ้โห ตึงเครียดมากทีเดียวนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการผิดใจกันด้วยนะคะ ถ้าคุณมีหุ้นส่วนนะคะ หรือกับลูกค้าลูกน้องนะคะ ก็มีพลังงานที่ไม่ดีต่อกันนะคะ อาจจะได้รับพลังงานลบๆนะคะ หรือผ่านภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่มานะคะ ช่วงโควิดต่างๆ ก็ส่งผลกระทบกับหน้าที่การงานการทำธุรกิจของคุณค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ King of Wands ค่ะ แต่คุณก็เป็นคนที่มีความพยายามนะคะ มีความมุมานะสูงนะคะ พยายามบริหารจัดการในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณได้เป็นอย่างดี ถือว่าคุณเองก็ยังคงมีไฟในสิ่งที่คุณเริ่มต้นทำมานะคะ พยายามที่จะมุ่งมั่นที่จะทำให้มันสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้าไปได้มากกว่าเดิมนะคะ โอ้ก็ถือว่าคุณเนี่ยยังมีใจนะคะที่อยากจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแนวโน้มนะคะในการทำธุรกิจของคุณในการลงทุนของคุณนะคะ มีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากนี้ ไปจนถึง 3 เดือนข้างหน้านะคะ มันมีผลเป็นอย่างไรบ้างไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะวู Page of Cups ค่ะ ข่าวดีกำลังจะมาแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่คุณรอคอยนะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ หรือการได้รับพรนะคะ ที่คุณไปขอไว้นะคะ ข่าวดีค่ะ ข่าวที่ทำให้คุณชื่นใจนะคะ หรือความช่วยเหลือนะคะ จากลูกน้องบริวารนะคะ ที่คุณรอคอยอยู่นะคะ คุณจะได้รับน้ำใจนั้นนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข มีกำลังใจมากขึ้นในการทำงานนะคะ เรามาดูกันบ้างถามถึงตัวเงินกันบ้างดีกว่านะคะ สัก2ใบเนาะThe Moon ค่ะ <laughs> ยังคงเหงาๆนะคะ ในเรื่องของตัวเลขค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะทำงานอยู่ในวงการศิลปะนะคะ ในวงการที่จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะคะ การใช้ การสื่อสารด้วยผสมผสานกับศิลปะนะคะ ในการทำงานนะคะ คุณจะทำได้ดีมากขึ้นนะคะ มีพลังงานที่ดีนะคะ สามารถที่จะพัฒนางานได้อย่างดีทีเดียวนะคะโอ้ Queen of Cups ค่ะ มีข่าวดีแน่นอนค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะสร้างสรรค์ผลงานได้ดีนะคะ ใช้จินตนาการนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานได้ดีมากทีเดียว กองนี้น่าจะเป็นกองสำหรับ artist เลยนะคะ ใช้จินตนาการหนักมากนะคะ เรียกได้ว่าถ้าคุณรอคอยในเรื่องของผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดีตรงนั้นนะคะถ้าคุณรอคอยในเรื่องของข่าวดีนะคะ connection นะคะ หรือการช่วยเหลือ support นะคะ คุณก็จะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ไม่เกิน 3 เดือนหลังจากวันที่คุณเข้ามาเลือกกองไพ่กองนี้ค่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ Ace of Cups ค่ะ หรือไพ่1ถ้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในเรื่องของการเงินการลงทุนธุรกิจของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ที่คุณเผชิญมาเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 Ace of Cups หรือไพ่1ถ้วยค่ะThree of Wands นะคะที่ผ่านมานะคะ คุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะทำงานนะคะ สร้างเม็ดเงินของคุณนะคะ บางคนบางท่านนะคะก็อาจจะได้ลงทุนร่วมหุ้นกับ partner นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ปังมากนะคะ แล้วก็คุณอ๋อนี่ไง Six of Cups นะคะเข้ามาด้วยนะคะ ได้ลงทุนกับเพื่อนแน่ๆนะคะที่ผ่านมานะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะได้ทำในเรื่องของงานนะคะที่ เป็นความฝันในวัยเด็กด้วยนะคะ มีเรื่องของการที่ เอาโปรเจกต์เก่าๆนะคะมาปัดฝุ่นนะคะ แล้วก็ร่วมลงทุนกับเพื่อนนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีทีเดียวนะคะที่ผ่านมานะคะ Two of Wands ค่ะ นี่ได้ partner ที่ดีด้วยนะคะสำหรับที่ผ่านมา ถือว่ารากฐานค่อนข้างมั่นคงทีเดียวนะคะ คุณมีความสุขกับการทำงานและเพื่อนร่วมงานและ partner ค่ะ มีการต่อยอดนะคะในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะที่ผ่านมาได้รับ connection ใหม่ๆ การขยายสาขาขยายงานนะคะให้กว้างขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับสิ่งที่ผ่านมาสำหรับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ของคุณในช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ สถานการณ์ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร Strength ค่ะ เหนื่อยนิดนึงนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ แต่ว่าคุณก็ทำได้ดีทีเดียวนะคะ มีโอกาสค่ะที่คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวคุณเองนะคะและได้รับการ support นะคะช่วยเหลือจากเพศหญิงด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงจะเด่นมากนะคะ หรือจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิงก็ช่วยเป็น backup ให้กับคุณอยู่นะคะ ใครที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณจะได้ความช่วยเหลือนะคะ นารีอุปถัมภ์ค่ะช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่เหนื่อยมากนะคะทำได้ดีค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้ The Devil ค่ะ เครียดนะคะ เพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เท่าที่หวังนะคะ แล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของสุขภาพรุมเร้าด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ มีความเครียดนะคะ อาจจะมีเรื่องของสถานการณ์นะคะ โรคภัยไข้เจ็บโควิดต่างๆนะคะ กระทบมานะคะทำให้ คุณมีความเครียดสะสมด้วยนะคะ แต่คุณก็พยายามนะคะ ที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะโอ้ The High Priestess เข้ามานะคะโอ้ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องทำบุญเป็นพิเศษแล้วล่ะค่ะนะคะ มีเรื่องของการปล่อยปลานะคะ เรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตานะคะ ด้วยการ บริจาคโลงศพผ้าห่อศพนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิงผู้หญิงนะคะ ยังคงเด่นนะคะสำหรับคุณในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เน้นทำบุญนะคะ สักนิดหนึ่งก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคุณในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ เรามาดูกันนะคะในส่วนที่เป็นแนวโน้มนะคะ ในเรื่องของการลงทุนของคุณนะคะ หลังจากวันนี้ไปจนถึง 3 เดือนข้างหน้าเป็นอย่างไรThe Devil ค่ะ The Devil ขึ้นมานะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะกลัวนะคะว่าโหจะต้องเครียดต่อเนื่องไปถึง 3 เดือนเลยเหรอนะคะ แต่ไพ่ The Devil นะคะ จริงๆมีความหมายถึงการที่คุณจะต้องจัดระบบระเบียบการทำงานขึ้นมาใหม่นะคะ คุณจะต้องก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนะคะผลักดันตัวเองนะคะ ให้ไปสู่ในจุดที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะทำอะไรที่เป็นเอกสารสัญญาทางกฎหมายอย่างชัดเจน อย่างเช่นการจดทะเบียนบริษัทนะคะ ให้เป็นจริงเป็นจังมากขึ้น การบริหารงานในระบบ CEO นะคะ เป็นจริงเป็นจังไปเลยนะคะ จะทำให้การงานของคุณก้าวหน้ามากขึ้น Eight of Cups นะคะ หรือไพ่8ถ้วยค่ะ คุณควรจะต้องเดินทางไกลนะคะ ไปผ่อนคลายไปรีแลกซ์นะคะ ทิ้งปัญหาไว้เบื้องหลังบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะตัดสินใจออกจากงานเลยทีเดียวนะคะ ออกจาก comfort zone นะคะ เพื่อที่จะไปมุ่งมั่นกับการเป็นนายตัวเองเป็นฟรีแลนซ์นะคะ คุณก็จะทำได้ดีด้วยนะคะ ในช่วง 1-3 เดือนหลังจากนี้ โอ้โห มากับ Queen of Wheels ค่ะ บอกแล้วนะคะ ถ้าใครมาในเส้นทางนี้นะคะ ร่ำรวยแน่นอนค่ะ การเงินคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ขอแค่คุณออกมาจากจุดที่ไม่ใช่นะคะ แล้วไปต่อนะคะ Take action นะคะทำให้เต็มที่กับสิ่งที่คุณจะต้องมุ่งมั่นในตอนนี้นะคะ คุณจะมีพลังงานที่ดีขึ้นหลังจากที่คุณได้ไปพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วเรียบร้อยนะคะ และกลับมาลุยงานค่ะ เม็ดเงินนะคะ การลงทุนนะคะ ในช่วงนี้จะเห็นผลเป็นตัวเลขที่ชัดเจน และดีงามมากๆด้วยนะคะ ในช่วง 1-3 เดือนหลังจากนี้ค่ะ มีเงินเก็บเงินก้อนในบัญชีธนาคารแน่นอนค่ะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 Ace of Cups ค่ะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่ไพ่กองสุดท้ายนะคะ ใครที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ Ace of Wands นะคะ หรือไพ่1ไม้เท้านะคะ เรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของการเงินการลงทุนของคุณนะคะ ในหัวข้อที่ว่าการลงทุนของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร มาดูอดีตกันก่อนนะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไร แฮงแมนค่ะ โอ้โห ทุกข์ทรมานใจกันมากทีเดียวนะคะ ใจร่างกายนะคะ เสียสุขภาพมากๆนะคะ สิ่งที่ผ่านมานะคะ บางคนบางท่านเนี่ยมีเรื่องของการลงทุนแล้วก็รอคอยผลตอบแทนมาเป็นระยะเวลานานแล้ว 9 เดือน 1 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ใช้ความมูมานะอดทนมากๆเลย แล้วตอนนี้ก็เสียสุขภาพกันไปแล้วด้วยนะคะ โอ้โห The Tower ค่ะ โอ้โห ใครที่บอกว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะร้ายไปกว่านี้ไหม บอกว่าไม่แล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงการสูญเสียความทุกข์ใจมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ เป็นกำลังใจให้เตยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ บางคนบางท่านออกมาจาก comfort zone งานเก่าโดยไม่คาดคิดด้วยนะคะ ตกงานแบบกระทันหันนะคะ โอ้โห Six of Swords ค่ะ บอกแล้วค่ะไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ คุณพยายาม move on นะคะจากสิ่งเก่าๆนะคะที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานใจหรือเสียสุขภาพนะคะ บางคนบางท่านพยายามที่จะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นไปเที่ยวไปเดินทางไกลนะคะ แล้วคุณก็มีความหวังลึกๆในใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เวลาจะช่วยคุณได้นะคะ โอเค เรามาดูกันในส่วนที่เป็นปัจจุบันของคุณบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์มันดีขึ้นกว่าสิ่งที่ผ่านมาไหมมาดูกันนะคะ Three of Pentacles ค่ะ บอกแล้วนะคะว่ามันไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 ค่ะ ในตอนนี้นะคะคุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณจะต้องทำอยู่ตรงหน้านะคะ คุณทำได้ดีด้วยนะคะ Three of Pentacles มีคนมาชวนคุณลงทุนนะคะ หรือคุณอาจจะไปชวนเขาลงทุนด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีความก้าวหน้าในเรื่องของ connection ในเรื่องการงานและการเงินการลงทุนนะคะ แล้วคุณก็โฟกัสกับมันได้ดีมากๆ รายได้ก็เริ่มดีขึ้นด้วยนะคะPage of Pentacles นะคะ ในช่วงนี้นะคะมีโอกาสในเรื่องของการเงินการลงทุนเข้ามาค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะรอคอยในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะคะ เพื่อที่จะนำไปลงทุนเนี่ยคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนั้นแล้วนะคะ โอ้โห Queen of Pentacles ค่ะ แน่นอนค่ะ จากที่คุณเคยเจอจุดที่มันเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ตั้งตัวไม่ติดมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณตั้งตัวได้แล้วค่ะ แล้วก็ในการลงทุนในช่วงนี้นะคะ มีผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่รอคอยในเรื่องของเงินเก่าเงินเก็บนะคะ เงินตกเบิกนะคะ คุณก็จะได้รับนะคะ แล้วก็มีเงินเก็บในบัญชีมากขึ้นแล้วด้วยนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ แล้วคุณก็มีในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจในการใช้เงินและการบริหารเงินที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เริ่มปังมากขึ้นแล้วนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 เรามาดูกันว่าผลลัพธ์ในการลงทุนของคุณนะคะ จากวันนี้ไปจนถึง 3 เดือนข้างหน้า มีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง King of Swords ค่ะ โอ้โห นักรบค่ะ บอกเลยนะคะว่าคุณเนี่ยผ่านศึกสงคราม เลือดนองมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรคุณจะบริหารจัดการได้ดีมากขึ้น คุณจะสุขุมรอบคอบมากขึ้นนะคะ บริหารจัดการงานได้ดีนะคะ และแก้ปัญหาเก่งมากขึ้นด้วยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำลายคุณได้แล้วนะคะ ในช่วง 1-3 เดือนหลังจากวันนี้นะคะ Knight of Cups ค่ะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่มีความสุขมากขึ้นกับชีวิตนะคะ เรื่องราวที่ดีนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางคนบางท่านนะคะมี connection จากทางไกลนะคะ ต่างแดนนะคะ หรือบางคนบางท่านได้เดินทางก็จะได้เจอ connection ทางด้านการงานเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะสำหรับ บทสรุปของคุณนะคะในช่วงของ 1-3 เดือนหลังจากวันนี้ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 Nine of Cups ค่ะหูมีปาร์ตี้สังสรรค์แน่ๆนะคะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ บางคนบางท่านเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าครอบครัวกำลังจะ complete แล้วนะคะ นอกจากการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ความสุขในครอบครัวก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกที่ภูมิใจนะคะ รักตัวเองมากขึ้นนะคะ บางคนมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ มีเรื่องราวดีๆ รอคุณอยู่ในช่วง 1-3 เดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะ การเงินดีมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะ แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ สิ่งดีๆนะคะ รอคุณอยู่และคุณจะสามารถจัดการนะคะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆในชีวิตได้ดีมากขึ้นแน่นอนค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะทาง PICHORO ของเราค่ะ ก็ได้จัดทำวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ ซึ่งผสมผสานระหว่างศิลปะของไพ่ทาโร่และศาสตร์ตัวเลขมงคลนะคะ ซึ่งจะช่วยเสริมดวงชะตาของท่านนะคะ ในเรื่องของการเงิน ความมั่งคั่งร่ำรวยและโชคลาภค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถคลิก Line @pichorowall ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามรายละเอียดนะคะที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะคะค่ะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card หรือการเลือกกองไพ่ในวันนี้นะคะ ฝากติดตามนะคะ PICHORO นะคะ ในคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงศาสตร์ไพ่ทาโร่หรือการทำนายดวงชะตาในด้านไหน ฝากติดตามกันด้วยค่ะ